One, two, three, come on!
ว้าว
ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับเมนูไข่ตุ๋นมะระพี่น้อง ส่วนประกอบก็มีมะระพี่น้อง แล้วก็หมูบดพี่น้อง แล้วก็ไข่พี่น้อง มื้อนี้ไข่ตุ๋นมะระพี่น้อง สูตรบ่าวโช่นเองพี่น้อง เอาก็ไปเริ่มการปรุงกันเลยพี่น้อง หมูบดก่อนพี่น้อง ไข่ตุ๋นหมูบดพี่น้อง สูตรบ่าวโช่นพี่น้อง มานี่ไข่พี่น้อง ใส่ไข่พี่น้อง ไข่ตุ๋นมะระพี่น้อง ไข่ตุ๋นมะระสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง มาพี่น้อง บัดนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปรุงพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ใส่ชูรสพี่น้อง ขาดบ่ได้ชูรสพี่น้อง ปรุงนี่พี่น้อง แล้วรสดีพี่น้อง ไข่ตุ๋นมะระพี่น้อง ไข่ตุ๋นมะระสูตรบ่าวโช่น พอพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิมีน้ำจิ้มอยู่พี่น้อง บัดนี้เฮาก็เข้าพี่น้อง ขยำ ขยำพี่น้อง ให้หมูบดกับไข่มันเข้ากันพี่น้อง สูตรบ่าวโช่นเองพี่น้อง เคยแต่เอาไปต้มจืดพี่น้อง มะระ มื้อนี้เอามาเฮ็ดไข่ตุ๋นพี่น้อง ไข่ตุ๋นสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง หน้าตาพี่น้อง ไข่ตุ๋นพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาตักไข่ใส่มะระพี่น้อง มะระพี่น้อง เฮาเอามาเอาในออกแล้วพี่น้อง เอาในมันออกแล้วพี่น้อง เฮาก็สิตักไข่ใส่พี่น้อง ตักไข่กับหมูบดใส่พี่น้อง พี่น้อง เฮาก็สิเอาไปนึ่งพี่น้อง บัดนี้ ตักใส่เรียบร้อย เฮาก็สิเอาไปนึ่งพี่น้อง เฮาก็สิเอาผักกาดขาวอัดพี่น้อง อัดปากมันพี่น้อง เพื่อบ่ให้หมูมันทะลักออกมาพี่น้อง ตักใส่เลยพี่น้อง ตักใส่เลย ไข่ตุ๋นหมูบดพี่น้อง ไข่ตุ๋นหมูบดสูตรบ่าวโช่น แซ่บพี่น้อง เฮาก็สิไปเฮ็ด มันก็สิมีน้ำจิ้มอีกพี่น้อง นี่พี่น้อง ทะลักออกมาจักหน่อยพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง พี่น้อง อัดพี่น้อง เอาผักกาดขาวอัดพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอาไปนึ่งพี่น้อง นึ่งก็นึ่งใส่หวดโบราณเฮานี่ล่ะพี่น้อง หวดนึ่งข้าวเฮานี่ล่ะ เอาไปนึ่งก่อนพี่น้อง นึ่งให้มันสุกพี่น้อง บัดนี้ เรียบร้อยพี่น้อง ไข่ทะลักเลยพี่น้อง ไข่ทะลักออกมาเลยพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง มื้อนี้ เมนูไข่ตุ๋นมะระพี่น้อง สูตรบ่าวโช่นพี่น้อง พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาหั่นใส่จานแล้วก็ไปเฮ็ดน้ำจิ้มต่อพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ไข่ตุ๋นมะระสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง เฮ็ดน้ำจิ้มราดไข่ตุ๋นมะระพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เอา ครับพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาปรุงน้ำจิ้มพี่น้อง พริกเฮาก็ตำเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งขั้นตอนการปรุงน้ำจิ้มพี่น้อง สูตรบ่าวโช่นพี่น้อง พริกตำเรียบร้อยพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็ใส่น้ำซุปก่อนพี่น้อง พี่น้อง น้ำจิ้มสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง ใส่น้ำตาลพี่น้อง น้ำตาล 3 ช้อนพอพี่น้อง ขาดบ่ได้ชูรสพี่น้อง คักพี่น้องคัก นี่ค่ะ ชูรสแล้วก็น้ำปลาพี่น้อง คลุกเคล้าเข้ากันพี่น้อง บัดนี้ สูตรบ่าวโช่นพี่น้อง ไข่ตุ๋นมะระสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง เฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บปากแซ่บดากคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ สูตรบ่าวโช่น ซิมเบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง ปลาอีกจักหน่อยพี่น้อง สุดยอด สุดยอดพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรบ่าวโช่นนี่ อ้าว บาดนี้พี่น้อง เติมน้ำตาลอีกจักหน่อยพี่น้อง ยังจวดอยู่พี่น้อง ยังจวดแฮงอยู่ ละลายน้ำตาลก่อนพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ขาดบ่ได้บัดนี้พี่น้อง ตัวสิ อันนี้พี่น้อง น้ำจิ้มไก่พี่น้อง เฮาก็ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปอีกพี่น้อง เพิ่มรสชาติพี่น้อง เพิ่มรสชาติของน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มไก่พี่น้อง ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปอีกพี่น้อง สุดท้ายบัดนี้ซิมเบิ่งพี่น้อง รสชาติ คักพี่น้อง คักแฮง แซ่บอีหลีพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรบ่าวโช่นนี่พี่น้อง เอาพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง บัดนี้ก็ตักราดเลยพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง คักพี่น้องคักมื้อนี้ โรยผักหอมแหน่จักหน่อยพี่น้อง มามาพี่น้อง มื้อนี้มากินไข่ตุ๋นนำกันพี่น้อง ไข่ตุ๋นมะระพี่น้อง ไข่ตุ๋นมะระสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง คักพี่น้อง แซ่บปากแซ่บดากคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ ไข่ตุ๋นมะระสูตรบ่าวโช่นมาพี่น้อง กินไข่ตุ๋นนำกันพี่น้อง ไข่ตุ๋นมะระพี่น้อง คักพี่น้องคัก ไข่ตุ๋นมะระสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง แซ่บปากแซ่บดากแล้วพี่น้องมื้อนี้ คักคักมื้อนี้ หมูก็นุ่มพี่น้อง ขมๆ แน่พี่น้อง มะระพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มามา ไข่ตุ๋นมะระพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กาดขาวพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง แซ่บปากแซ่บดากคือเก่าเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ คักพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง เผ็ดคักพี่น้อง มะระเปื่อยนุ่มพี่น้อง เข้ากันกับไข่กับหมูพี่น้อง คัก ห่อกันกับน้ำจิ้มนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บปากแซ่บดากคือเก่าเลยพี่น้องมื้อนี้ สูตรบ่าวโช่นพี่น้อง น้ำตาลขาวพี่น้อง แก้มพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ไข่ตุ๋นสูตรบ่าวโช่นนี่สุดยอดพี่น้อง มีหมูมีไข่พี่น้อง มะระพี่น้อง แซ่บบ่โลดพี่น้อง หมูนุ่มๆ พี่น้อง หมูไข่พี่น้อง สุดยอดพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีเนาะ แซ่บโพดโพบักม่วงบักแตงพี่น้อง ตอนละคำพี่น้อง ยอดหลายพี่น้อง คักคักมื้อนี้ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องมื้อนี้ แซ่บบ่แซ่บพี่น้อง แปนเออเติร์ดพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ตุ๋นไข่มะระสูตรบ่าวโช่นพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel นำเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโช่นพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ